สารที่พบมาทั้งหมดมีอยู่4นะครับสารแรกก็คือ อัลฟาโซแลมนะครับอันที่2ก็คือเบนซอยเล็กโทไนต์ อันที่3ก็คือ โคแคเอเทอรีนนะครับอันที่4ก็คือคาเฟอีน2ตัวแรกนะครับตัวแรกน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องยาที่มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ประเภทที่4ตามพรบวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับหรือทางการแพทย์อาจจะเรียกว่ายานอนหลับ ส่วนตัวที่4คาเฟอีนนะครับก็คือ สารที่อยู่ในกาแฟเอาง่ายๆนะครับเป็นที่เข้าใจ จะมีปัญหาก็คือสารตัวที่2กับตัวที่3นะครับสารตัวที่2กับตัวที่3นี่คือผลของ การย่อยสลายนะครับที่ทางการแพทย์ก็มาจากโคเคนนะครับหรือโคเคอีนนะครับเป็นการย่อยสลายนะไม่ใช่โคเคนโดยตรง นะครับสารตัวนี้ นะครับในทางการแพทย์นะครับยืนยันนะครับว่า เป็นสารที่สามารถที่จะ ผมอยากให้ฟังเลยนะ สารตัวที่2เนี่ย เป็นสาร เบนเนี่ยตัวเบนซอยเล็กคอไนเนี่ยนะฮะ เป็นสารที่ เดี๋ยวนะอ่านหน่อย เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับเนี่ยแต่เป็น สารที่เกิดจากขึ้นในร่างกายเมื่อเสพ โคเคอีนนะครับจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่2ตามพรบยาเสพติดให้โทษ นะครับพุทธศักราช 2522 ส่วนสารประเภทที่3ก็คือ โคเค แอทรีนนะครับเนี่ย ไม่จัดเป็น ยาเสพติดให้โทษหรือวัตถุออกฤทธิ์ ต่อจิตประสาทแต่เป็น เมตาบอไลต์นะครับที่เกิดขึ้นในร่างกายเมื่อเสพโคเคอีนร่วมกับแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นประเด็นคือสารตัวที่2กับตัวที่3นะครับการเกิดเนี่ยแสดงว่าถ้าเราพบตัวนี้ก็แสดงว่ามีการเสพโคเคอีนนะครับตัวที่2ตัวที่3แต่ นะครับจากการยืนยันที่ ผู้ต้องหาหรือนายบอสนะครับได้บอกว่าได้มีการไปหาหมอพวกเราคงจะทราบนะครับที่ไปรักษาหมอทันตแพทย์และหมอมีการให้ยานะครับยาตัวที่หมอให้ยานะครับ ยาอะไร นะครับเป็นยาแอม็อกซิลิน500 มิลลิกรัม และคุณหมอยืนยันนะครับในคำบันทึกคำให้การชัดเจนไม่มียาเสพติด นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะเรียน นะครับให้พี่น้องสื่อสารมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนได้ทราบข้อเท็จจริงนะครับเพราะนั้นไปพูดกันบางครั้งบางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะเกิดการเข้าใจผิด ยาที่หมอให้ในบอสนะครับ